สวัสดีครับวันนี้ใน Shadowverse นะก็จะเป็น deck Luna ก็จะเป็น deck คล้ายๆอันนี้ผมเคยเล่นแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจาก drop 4เป็น drop 3แทน deck นี้จะ anti aggro ที่ดีกว่าเดิมมากเลย ผมยังใส่ Call อยู่ถึงแม้ว่าหลายๆ list จะไม่ใส่ แต่ผมชอบ Call มากเพราะมันใช้ฆ่าอัลเบิร์ตได้ เราจะมีปัญหากับการฆ่าอัลเบิร์ต turn 5เกือบตลอด แล้ว Call นี่เป็นการที่ช่วยใน Control Matchup ได้ด้วยนี่มีติดไว้ผมว่าดีมากๆเลย โอเค ทุกอย่างพร้อมลุยเลย เป็นซ้อนผมว่าซ้อน matchup ที่ดี
パパ、ママ、
ได้เริ่มหลัง
ルナを守ってね。
どうぞお覚悟を。
Foul Tempest ผมว่าน่าเก็บมา เพราะว่า ถ้าเกิดเขาเป็น aggro นี่มันจะสามารถ win เกมได้เลยเพราะเวลาเราเริ่มหลัง ถ้าเขาเป็น control หน่อยนี่ Foul Tempest ก็จะไม่ดีขนาดนั้น แต่มันเป็นการที่ดีใน matchup นี้อยู่ดี แบบเราอยากมีการ์ดใบนี้ตลอด เวลาเล่น matchup นี้
まだまだお子様ね。あなたの痛みを和らげましょう。
Healing Angel แปลว่าเป็น Control แล้ว
もう少し教えてあげる。かくも悲しき。
しマシな魂はないの？
เมื่อผมคีย์ Foul Tempest ฟรี
仲間との絆が私を強くする。
โหโห จะแพ็คไปหรือจะโอ้ยนี่ตีไปดี ผมว่าแพ็คไป
もう少し教えてあげる。
しマシな魂はないの？
เพราะเราไม่ pack turn 7อยู่แล้วเรากาวี่
行くぞ、陣雷が如く。
これで決めます。
雷神教と呼ばれるゆえん、見せて。
โอ้ผมจะฆ่ามันยังไงนะ ต้องจั่วได้ใบฆ่าไล่ห้าม ไม่ได้ด้วย3 4 4นี่แย่มากเลยผมฆ่ามันไม่ได้
愛を教えてあげる。愛、死んでも残るもの。
เปลืองมาก
僕に逆らうつもりなの？もう少しマシな魂はないの？
ถ้าเกิดว่าผมโวย1-2เราตีเข้าไปตั้งแต่แรก
可愛いからって甘く見ないでよね。
ผลมันก็จะออกมาดีกว่านี้อยู่
覚悟はいいですか？
百花繚乱ってね。
我が忠誠は鋼のごとし。
ผมว่า Floral Fencer นี่เป็นแบบ
私に任せな。
การที่ greedy มากเลยในเด็ก ผมไม่ชอบเลย มันต้องเล่นยังไง เราไม่มีทางหาหนึ่ง Shadow ได้นอกจากฟ้าเทมเพลตฟ้าเทมเพลตแบบนั้นเราจะโดน 4-1 ตีอย่างนี้
ほっぺをぶち落とすぜ。
ว่าแบบนี้โอเค 4 5 6 7เขาฆ่าเราไม่ได้
かじってみろって。
เขาลงตัวแท็กเยอะมาแล้ว เกนไลฟ์ด้วยคาวีได้ แล้วเขาเฟสหมดมาไม่ดีแน่ๆเราเทรดไปแบบดีๆได้
しのぎ切ってみせよう。
痛い、怖いよ、怖いよ。
名手の戦士を甘く見るなよ。
かじってみろって。
見せよし、
うまかったろ。
แค่เราโอดิน
我がでは決して落とさせん。
นี่ก็ไม่เชิงเท่าไหร่ โดนโอดินเราแพ้อยู่นี่ 4 5 6 7 8 9
死にたくなかったらどいてな。
แบบนี้เรารอดอยู่
受けてみやがれ。冥府の裁きを。
痛いじゃない。怖いよ。
แล้วเราเน็บกินในนี้
踊れ魂よ、わらわの名のもとに。
いざ尋常に。
今日はこんなとこかな。
見せてあげる。
勝負はそこだ。
เขาไม่เอาเบิร์ดไปเราแพ้
新たなる世界を求めて。
โอลิเวีย
終わらせます。闘争の果て、
แล้วสองตัวนี้ตีหน้า
遥か地平の新世界へ。続きは冥府で。
อันนี้ผมวอร์ดฟาวเทมเปสแล้วพยายามเรส
そこだ。
ซึ่งผมยังมีคาวี่อีกใบแต่ไม่มีมอเตอร์ไซค์เลย
この剣に誓うあなたの勝利と栄光を。これで決めます。
ยันเน็บเราจะไม่ดีขนาดนั้น
セラフフェザー、真の力を示せ。
いざ尋常に。
แกน8ได้แล้วผมไม่จั่วได้คาวีไป
踊れ魂よ、わらわの名のもとに。
僕に逆らうつもりなの。
รอดจากเอาเบิร์ดอยู่ถ้าเขาไม่มีใบปั๊ม
ほっぺをぶち落とすぜ。
降伏します。
โอเค way to go
パパ、ママ、ルナを守ってね。
手加減なしよ。本気でいくわ。
เจอ Witch คีปอะไรดี แบบนี้ละกัน Witch อะไรวะ ถ้าไม่ใช่ดีชิป โอเคอยู่ จริงๆ Earth Rune ก็ ยากอยู่ เพราะเขา vanish ทุกอย่างของเราได้
ユニコ、頑張ります。なんだろ
ผมจะไม่เทรดไป
ん。
ทำไมผมว่าเขาเป็นดีชิม เวนนะ
むぎゅー。
究極の食材を来たれ。
อ้อ เบื่อการเจอดีชิป ต้องเล่นดูดู
ほっぺをぶち落とすぜ。
โวยนี่ตีหน้า
勝利かい、煮てよし焼いてよし。
นี่ผมลง13 เอ้ย14เพราะว่าเขาอาจจะไม่ฆ่า follower 2ตัว สมมติผมลง patroller เขาอาจจะฆ่า patroller แต่แม้ผมจะ dead breath turn หน้าไม่ได้ผมอยาก dead breath turn หน้ามาก
これで決めるわ。
แบบนี้เราคอได้ call โหตัวที่
ルナと遊ぼう。
ไล่เกิน2เขาจะได้ยกไม่ได้
煮てよし焼いてよし。
かじってみろって。
เกือบแล้วเกือบแล้ว ก็ยังเคลียร์ทุกอย่างได้นี่เพราะเขาเป็น Wish Balance Balance
うまかったろ。
โอ้ซอกอีกไป เขายังมีการ์ดฆ่าได้อยู่ โอเคเป็น Destroyer บน
覚悟はいいかしら。
ถ้าเขาได้ Perfect Hand เราแพ้ได้ จังหวะนี้ โอ้ผมมีรีตอย
煮てよし、焼いてよし。
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
僕に逆らうつもりなの？
憎い。
想像以上に
ยูริซานาย
殺さない。
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างกับ deck เนฟเจ้าเก่าผมว่า deck นี้เป็น deck ที่เก่งมาก อาจจะสามารถขึ้นถึง tier 1ได้ถ้าเกิดว่า meta ให้ เพราะมันเป็น deck ที่จัดได้หลายแบบแล้วก็ชนะทางหลาย deck เยอะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณคนมากครับผมที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ